นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโรคที่เกิดจากเชื้อรา ตัวนี้ลักษณะก็คือจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีแล้วก็ใบเริ่มจะแห้ง ถ้าเกิดไม่ควบคุมเชื้อราที่มีอยู่ในดินก็จะทำให้เขาเน่าตาย แล้วก็สามารถที่จะแพร่กระจายไปสู่ต้นอื่นได้ และในวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการนำเอาน้ำปูนแดงไปใช้ในการกำจัดเชื้อรา น้ำเปล่าเนี่ยเราเตรียมใส่ขวดมา ห้าร้อยซีซี ปูนแดงเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่งขีด ให้เรานำเอาปูนแดงเนี่ยใส่ลงไปในขวดน้ำเปล่า ต่อจากนั้นนะครับให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าให้ปูนแดงละลายกับน้ำหลังจากที่เราผสมปูนแดงกับน้ำเรียบร้อย เราเขย่าแล้วก็ตั้งไว้ใช้เวลาไม่นานเขาก็จะตกตะกอนสำหรับการฉีดพ่นให้เราใช้ส่วนที่เป็นน้ำใสๆด้านบนผสมกับน้ำเปล่าแล้วทำการฉีดพ่น เราจะใช้น้ำปูนแดง สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ส่วนการผสมน้ำเพื่อการราดรดเราสามารถที่จะใช้ในส่วนที่เป็นตะกอนด้วยก็ได้ ให้เราเตรียมน้ำเปล่า สิบ ลิตร แล้วก็ใช้น้ำปูนแดง สอง ช้อนโต๊ะนะครับราดรดให้ทั่วให้โดนทุกส่วนของพืชแล้วก็ให้ลดลงดินด้วย เพื่อที่จะใช้ในการควบคุมเชื้อราไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่อยู่บนใบของพืช หรือจะเป็นเชื้อราที่อยู่ในดินก็สามารถที่จะกำจัดและก็ควบคุมได้ เราใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอส่วนต้นหอมนะครับตัวนี้จะมีอาการของเชื้อรามาแล้ว เราจะใช้น้ำปูนแดงเพื่อป้องกันกำจัดเชื้อราไม่ให้เกิดการลุกลามต่อไปนะครับประโยชน์ของการใช้น้ำปูนแดงสามารถที่จะใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นราดำราสนิมราน้ำค้าง เชื้อราที่อยู่ในดินที่เป็นสาเหตุของโรคพืชก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างขอบใบไหม้พวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลย สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้น้ำปูนแดงกำจัดเชื้อราสำหรับปูนแดงนะครับจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นปูนซึ่งมีสีขาวโดยธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือมีฤทธิ์เป็นด่าง สามารถที่จะควบคุมเรื่องของเชื้อราได้เป็นอย่างดี และในวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการนำเอาน้ำปูนแดงไปใช้ในการกำจัดเชื้อราไม่ว่าจะเป็นเชื้อราดำราสนิมราน้ำค้าง หรือเชื้อราที่อยู่ในดินที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าโรคใบจุดใบด่างตัวนี้เราสามารถที่จะใช้น้ำปูนแดงเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโรคที่เกิดจากเชื้อราซึ่งเป็นโรคที่เกิดกับหอมนะครับตัวนี้ลักษณะก็คือจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า เราสามารถที่จะถอนขึ้นมาดูได้เลยทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีแล้วก็ใบเริ่มจะแห้ง ถ้าเกิดไม่ควบคุมเชื้อราที่มีอยู่ในดินก็จะทำให้เขาเน่าตายแล้วก็สามารถที่จะแพร่กระจายไปสู่ต้นอื่นได้สำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือน้ำเปล่าสำหรับน้ำเปล่าเนี่ยเราเตรียมใส่ขวดมา ห้าร้อยซีซีต่อจากนั้นก็จะมีปูนแดงปูนแดงเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีด สำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่าเตรียมปูนแดงเรียบร้อยให้เรานำเอาปูนแดงเนี่ยใส่ลงไปในขวดน้ำเปล่าต่อจากนั้นนะครับให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าให้ปูนแดงละลายกับน้ำ หลังจากที่เราเขย่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราผสมปูนแดงกับน้ำเรียบร้อยเราเขย่าแล้วก็ตั้งไว้ใช้เวลาไม่นานเขาก็จะตกตะกอนสำหรับการฉีดพ่นให้เราใช้ส่วนที่เป็นน้ำใสๆด้านบนผสมกับน้ำเปล่าแล้วทำการฉีดพ่นเราจะใช้น้ำปูนแดงสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรส่วนการผสมน้ำเพื่อการราดรดเราสามารถที่จะใช้ในส่วนที่เป็นตะกอนด้วยก็ได้ซึ่งในวันนี้เราจะทำการใช้งานโดยการผสมน้ำราดรดให้เราเตรียมน้ำเปล่าสิบลิตรแล้วก็ใช้น้ำปูนแดงสองช้อนโต๊ะนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำปูนแดงเรียบร้อยให้เราใช้ช้อนคนเพื่อที่จะให้ น้ำปูนแดงละลายให้ดีก่อนราดรดให้ทั่วให้โดนทุกส่วนของพืชแล้วก็ให้ลดลงดินด้วยเพื่อที่จะใช้ในการควบคุมเชื้อราไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่อยู่บนใบของพืชหรือจะเป็นเชื้อราที่อยู่ในดินก็สามารถที่จะกำจัดและก็ควบคุมได้เราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ยืนต้นที่มีการตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราที่จะเป็นสาเหตุเข้าไปในต้นไม้ต้นพืชของเราสามารถใช้ได้ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตของต้นพืชเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเพาะเมล็ดไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการราดรดก็จะเป็นช่วงเย็นและก็มีความชื้นที่เหมาะสมเราใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอส่วนต้นหอมนะครับตัวนี้จะมีอาการของเชื้อรามาแล้วเราจะใช้น้ำปูนแดงเพื่อป้องกันกำจัดเชื้อราไม่ให้เกิดการลุกลามต่อไปนะครับประโยชน์ของการใช้น้ำปูนแดงเพื่อที่จะควบคุมเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชสามารถที่จะใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นราดำราสนิมราน้ำค้างเชื้อราที่อยู่ในดินที่เป็นสาเหตุของโรคพืชก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างขอบใบไหม้พวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับวิธีการใช้น้ำปูนแดงเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์คือมีความปลอดภัยต่อการใช้งานไม่เป็นอันตรายต่อพืชนอกจากนั้นแล้วนะครับยังไม่ต้องเสียเวลาในการหมักเราผสมเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยและยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้อีกส่วนหนึ่งท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้สำหรับวิธีการใช้น้ำปูนแดงเพื่อที่จะกำจัดเชื้อราวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ